สวัสดีครับพบกับผมใบตองแห้งสุดสัปดาห์นี้ก็ต้องคุยกันเรื่องที่ตกทอดมาจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับเรื่องคำพูดของคุณทักษิณแล้วก็ ท่าทีของคุณทักษิณกับเสื้อแดงซึ่งวิพากษ์วิจารณ์กันมาตลอดทั้งสัปดาห์ โดยส่วนตัวผมก็เหมือนหลายๆคนที่ ฟังแล้วหงุดหงิดรำคาญนะฮะ แต่เอาเป็นว่า ก็มีคนพูดกันมาเยอะแล้วจะขอข้ามไปในเรื่องของ ท่าทีที่ควรมีต่อกัน นับจากนี้ดีกว่าท่าทีนี้ที่คุณทักษิณแสดงออกเป็นเรื่องที่ดี ถ้ามองอีกมุมกลับมองในมุมกลับว่ามันเป็นการแสดงท่าทีที่ชัดเจน ว่า นับแต่นี้คุณทักษิณกับเสื้อแดงส่วนที่เป็นผู้รักประชาธิปไตยที่ต้องการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยอย่างถึงที่สุดเนี่ยนะฮะ ก็จะมีสถานะเป็นแนวร่วมกัน คำว่าแนวร่วมมันก็หมายถึงว่า จุดมุ่งหมายต่างกัน แต่มีศัตรูร่วมกันในระยะหนึ่งหนึ่ง หรือว่ามีเป้าหมายร่วมกันในระยะหนึ่งหนึ่งอย่างที่เราใช้คำว่าสถานีรถไฟหรือเรือแจวอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งถ้ามองในมุมนี้เนี่ยถามว่าคุณทักษิณถึงสถานีรถไฟหรือถึงตลิ่งหรือยัง จริงๆผมคิดว่ายังไม่ถึง เพราะว่า ในมุมของคุณทักษิณอาจจะคิดว่าอาจจะเกลียเสียกับชนชั้นนำบางส่วนได้แต่ถ้าเรามองกลับไปพลังของกลุ่มอนุรักษ์นิยม มวลชนพันธมิตรเสื้อเหลืองสลิม ประชาธิปัตย์อะไรทั้งหลายเนี่ยก็ยังตั้งป้อมเป็นศัตรูกับไม่ว่าจะเป็นคุณทักษิณหรือคนเสื้อแดงคนเสื้อแดงที่แตกออกมาที่มองว่าแตกกับคุณทักษิณเนี่ยนะฮะถูกเรียกว่าแดงล้มเจ้าท่าทีของเขามันไม่ได้เป็นท่าทีที่ต้องการจะสมัครสมานสามัคคีกับใครแต่เป็นท่าทีที่บอกว่าทั้งสองฝ่ายนี่ก็คือศัตรูต้องทำลายล้างกันทั้งคู่ เพราะฉะนั้นท่าที แบบนี้มันทำให้เกิดอะไรขึ้นมันก็ทำให้ยังต้องเป็นแนวร่วมกันอยู่จนกว่าจะไปถึงจุดจุดหนึ่งซึ่งมันก็ไม่จำเป็นจะต้องบอกว่ามันแตกหักหรือไม่แตกหักสถานการณ์มันก็จะบอกเองว่าไอ้การแตกหักนั้นมันคือการเป็นศัตรูกันหรือการเป็นที่ยังเป็นมิตรต่อกันแต่ว่า บางเรื่องเราต่อสู้กดดันกันนะซึ่งผมคิดว่าไอ้การคงท่าทีแบบนี้เป็นเรื่องดีแล้วทางฝ่ายมวลชนเสื้อแดงผู้รักประชาธิปไตยก็ต้องเข้าใจแล้วก็ต้องปรับตัว ลืมตาตื่นแล้วก็เห็นว่าเฮ้ยทำอย่างไรที่คุณจะสร้างพลังของคุณขึ้นมา ทำอย่างไรที่จะสร้างอาจจะเป็นอนาคตก็อาจจะเป็นองค์กรหรือเป็นอะไรต่างๆก็ได้แต่ยังไม่ต้องรีบด่วน ที่บอกว่าต้องสร้างก็เพราะว่านปชแกนนำนปชก็ไปผูกติดกับพรรคเพื่อไทยไปผูกติดกับรัฐบาล ต่อไปเนี่ยแกนนำเสื้อแดงก็คงจะต้องแตกตัวว่า คุณจะอยู่ทางไหนแน่คุณจะเป็นนักการเมืองหรือคุณจะเป็นผู้นำมวลชนหมอเหวงอาจจะเลือกไปเป็น นักการเมืองเป็นสส อาจารย์ธิดาจะเลือกเป็นผู้นำมวลชนไหมอันนี้ ต้องเอาให้ชัดเจนนะฮะต้องเอาให้ชัดเจนว่าใครจะไปทางไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยในแนวโน้มต่อไปก็คือว่าท่าทีระหว่างคุณทักษิณพรรคเพื่อไทย แล้วก็กับเสื้อแดงก็คือจะมีจุดร่วมแล้วก็จะมีจุดที่แตกต่างและมีจุดที่ผลักดันต่อสู้ซึ่งกันและกัน อย่างเช่นเรื่องของการปรองดองมวลชนเสื้อแดง มวลชนผู้รักประชาธิปไตยก็ต้องยืนยันว่าจะปรองดองไม่ได้ถ้าไม่หาความจริงและไม่คืนความยุติธรรมซึ่งในมุมนี้ผมคิดว่าท่าทีของคุณทักษิณก็มีด้านที่ดี คือไม่กล้าพูดเหมือนตอนสงกรานต์อีกแล้วอย่างน้อยคุณทักษิณก็ยังจำเป็นต้องพูดว่าจะต้องหาความยุติธรรมจะต้องหาตัวคนผิดตัวเองยังไม่กลับบ้านก็ได้แม้จะบอกว่าต้องการปรองดองอยากให้ลืมอดีตอะไรแบบนี้นะคือมีความก้ำกึ่ง แต่ขณะเดียวกันก็ยังต้องพูดถึงอากงอีกต่างหากอันนี้ก็คือแสดงให้เห็นว่า อิทธิพลของการกดดันของมวลชนเสื้อแดงก็มีผลต่อคุณทักษิณไม่ใช่ไม่มี คุณทักษิณหลอกเสื้อแดงหรือเปล่าเนี่ย ถามว่าตอนที่เลือกพรรคเพื่อไทยเนี่ยใครคิดว่าคุณทักษิณเป็นผู้นำการปฏิวัติประชาธิปไตย ผมก็ไม่เคยคิดผมก็รู้ว่าคุณทักษิณคือคุณทักษิณ เพราะฉะนั้นถามว่าไอ้การเลือกพรรคเพื่อไทยเนี่ย ในฐานะของการเป็นแนวร่วมมันได้อะไร ยกตัวอย่างง่ายๆคนที่อยากให้แก้มาตรา 112 อาจจะไม่พอใจว่า เฮ้ยพรรคเพื่อไทยไม่เอาเลยไม่แก้ไม่ยุ่งไม่เกี่ยวรัฐบาลเงียบกริบถ้าเราถามกลับไปว่า ถ้าพรรคประชาธิปัตย์ชนะ เราสามารถจะรณรงค์แก้มาตรา 112 ได้หรือเปล่า คือรณรงค์นะฮะอาจารย์วรเจตน์อาจารย์ปิยบุตรนิติราชคลก.ก็มีชื่อต่อท้ายผังล้มเจ้าของคุณสุเทพเทือกสุบรรณเป็นหางว่าวไปหมดไม่มีทางทำไม่ได้หรืออย่างน้อยก็อาจจะมีคนมาลงชื่อแค่หยิบมือเพราะกลัวกันไปหมดการแก้รัฐธรรมนูญก็เช่นเดียวกัน คุณทักษิณกับพรรคเพื่อไทยจะแก้รัฐธรรมนูญเพื่อเป็นประชาธิปไตยสมบูรณ์ไหม ผมว่าไม่กล้า แต่แน่นอนก็จะมีการแก้ไข ให้ส่วนที่เป็นอำนาจของนักการเมืองกลับมา แก้ไขลดอำนาจขององค์กรอิสระแก้ไขลดอำนาจของที่มาของศาลที่มาของอะไรในองค์กรอิสระทั้งหลายแต่ไม่กล้าลุกขึ้นไปถึงขั้นปฏิรูปองค์กรสถาบันต่างๆสถาบันศาลสถาบันกองทัพแสดงแนวโน้มว่าไม่กล้าขณะเดียวกัน ก็คงไม่อยากจะสร้างระบบที่ตรวจสอบนักการเมืองซึ่งมาจากประชาชนอันนี้จุดนี้ต้องบอกว่ารัฐธรรมนูญ 40 รัฐธรรมนูญ 50 เนี่ยมีจุดอ่อนคือสร้างระบบตรวจสอบนักการเมืองโดยอำมาตย์จริงๆแล้วเราควรจะสร้างระบบตรวจสอบนักการเมืองโดยประชาชนแต่ไม่มีใครทำเพราะฉะนั้นถ้าเรามองรัฐธรรมนูญ 50 เนี่ยมันก็คงออกมาครึ่งๆกลางๆนะฮะกำๆกึ่งๆแต่ถามว่ามันดีกว่ามีรัฐธรรมนูญ 50 ฉบับเดิมอยู่ไหมนะถ้าเราแก้รัฐธรรมนูญ 56 เนี่ยนะฮะมันก็จะต้องออกมาดีกว่าเพราะรัฐธรรมนูญ 50 เนี่ยแตะตรงไหนมันก็ก้าวหน้าขึ้นทางนั้นส่วนที่ว่าอันที่2ก็คือว่าการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะ อย่างน้อยมันก็เปิดโอกาสให้เกิดการเคลื่อนไหวประชาธิปไตยการโต้เถียงการโต้แย้งเกิดการปลุกปัญญาความคิดของประชาชนขึ้นมา โอเคสสรก็ว่ากันไปอาจจะออกมาไม่ได้อย่างที่เราต้องการแต่นักวิชาการอย่างเช่นนิติราษฎร์อย่างเช่นกลุ่มต่างๆองค์กรประชาธิปไตยต่างๆก็สามารถที่จะ นำเสนอแนวคิดนำเสนอร่างรัฐธรรมนูญ นำเสนอวิธีคิดเรื่องประชาธิปไตยต่างๆอยู่วงนอกนะซึ่งมันก็จะช่วยเสริมสร้างความคิดของประชาชนอันนี้คือการเคลื่อนไหวประชาธิปไตย ซึ่งถามว่า ถ้าเราไม่ได้เลือกพรรคเพื่อไทยให้ชนะมาโอกาสที่มันจะเกิดอย่างนี้มีไหม อันนี้มันก็คือการสรุปว่าท่าทีของการเป็นแนวร่วมมันเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายอย่างไรแต่แน่นอนทั้งสองฝ่ายต่างก็ มุ่งหวังต่างกันแต่มันจะไปสู่จุดร่วมกัน ในระยะเฉพาะหน้าระยะหนึ่งหนึ่ง ส่วนข้างหน้าเนี่ยนะฮะไอการเป็นแนวร่วมเนี่ยมันจะแตกกันขนาดไหนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ ก็เป็นเรื่องน่าเศร้าและน่าเซ็งนะฮะที่ญาติผู้เสียชีวิตเนี่ย รับเงินไปพร้อมกับน้ำตา จริงๆแล้วเรื่องที่ว่าสามารถฟ้องได้อีกหรือไม่ทั้งที่รัฐบาลเขียนในข้อ2ซึ่งไม่ควรเขียนเลยนะฮะต้องตำหนิ ว่า ตัดสิทธิการฟ้องทางแพ่ง ประเด็นก็คือว่าไอ้การเขียนเนี่ย ถ้าเรายกแบบเหตุผลเดียวกับประชาธิปัตย์ที่คัดค้านกันออกระเบียบเยียวยาก็คือ มันไม่ได้มีกฎหมายรองรับ การเขียนที่จะมาตัดสิทธิ์คนเนี่ยนะฮะมันต้องมีกฎหมายรองรับมันจะมาทำเป็นข้อตกลงทางแพ่งง่ายๆไม่ได้แต่การจ่ายเงินเนี่ยมันทำได้เนี่ยมันเป็นการให้ประโยชน์เป็นการชดเชยในแง่ที่ว่า รัฐให้โดยที่ไม่พิสูจน์ความผิดแบบไม่ต้องพิสูจน์ความผิดแบบอาจารย์ปิยบุตรว่าแต่ว่าไอ้การที่จะมาตัดสิทธิ์เขาไม่ให้เขาฟ้องแพ่งเนี่ย จริงๆโดยหลักแล้วจะตัดไม่ได้เพียงแต่ว่าปัญหาคือ ถ้าประชาชนรับเงินแล้วไปฟ้องแพ่งศาลเนี่ยจะเป็นผู้วินิจฉัยว่ามีอำนาจฟ้องไหม ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับทัศนะของศาลถ้าศาลวินิจฉัยว่าแบบศาลแพ่งทั่วไปก็จะอาจจะวินิจฉัยว่าไม่มีอำนาจฟ้องแต่ถ้าศาลมีความคิดเชิงปกครอง เชิงทางรัฐธรรมนูญที่กว้างไกล ศาลก็จะมองว่ามีสิทธิ์ฟ้องได้นะฮะมีสิทธิ์ฟ้องได้เพียงแต่ว่าโอเค ไอการฟ้องแล้วพิพากษารับผิดแล้วอาจจะไม่ได้เงินตัวเงินเท่านี้ศาลอาจจะเห็นว่าเงินเท่านี้พอแล้วก็จะไม่ได้อะไรอีกมันก็มีแต่มันเป็นการพิสูจน์เป็นการวางมาตรฐานไปครับ ก็ขอย้ำว่าท่าทีต่อแนวร่วมเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ แต่ไม่ได้บอกว่า จะต้องโอนอ่อนผ่อนตามจะต้องยอมกันเสมอไปบางครั้งก็ต้องด่ากันบ้าง กดดันกันบ้างด่าเอาเชิงก็มีนะฮะแต่ต้องแบบคล้ายๆว่ามันต้องมีการต่อสู้ซึ่งกันและกันอันนี้เป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้นะแต่ยังไงก็ตามแต่โดยธรรมชาติถ้ามันเป็นแนวร่วมมันก็ต้องมีจุดที่ร่วมกันอยู่ดี